ไปฟังคำตอบกันด้านล่างนี้เลยจ้ะ อืม
เทศกาลไหนที่สุดพี่พี่ชอบ
ของพี่พี่ชอบ ปีใหม่พี่รู้สึกว่ามันเหมือน เหมือนเหมือนมีแรงพิเศษที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆถึงถึงถึงผ่านไปเดือนหนึ่งจะไม่ทำก็เถอะแต่ว่าทุกๆปีใหม่เราจะได้แบบเหมือน refresh ตัวเอง
อืมครับของผมชอบสงกรานต์ครับชอบเล่นน้ำ สนุกดีแค่นั้นเลยตั้งแต่เด็กแล้ว
ง่ายง่าย
อืม
มี
Meet
ครับสำหรับซีรีส์เรื่องหน้าถ้ามีโอกาสเล่นเนาะ จริงๆอยากเล่นหนังผีอยากลองแบบ อยากลองไปอยู่ในแบบสถานที่น่ากลัวน่ากลัวอยากลอง อยากรู้ว่าจะกลัวผีได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยอืม
อืม ของผมอยากเล่นหนังแอคชั่น แอคชั่น แบบต่อสู้แบบ
มีคิวบูเยอะๆอะไรเงี้ย
ชอบ
ก็ สำหรับผู้จัดท่านไหนก็ติดต่อได้นะครับทั้งคู่เลยครับ
ครับพูดครับ
เชื่อไหมครับเชื่อในเอเลี่ยนไหม
เชื่อผมเชื่อผมเชื่อว่าในแบบอวกาศอ่ะมันจะต้องมีแบบมีแบบ
คุณกับ เออ อืมไม่อย่างอย่างดาวที่เขาดาวที่เขาซื้อให้คุณนะผมว่ามีคนอยู่นะคุณไม่ใช่ไม่ใช่ของคุณนะ
ระบบแบบโลก อ๋อ อ๋อเหรอคือมีคนอยู่แล้ว
ผมว่ามีคนอยู่ เออไปถึงก็คือไม่ได้คือไม่อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้เขาอยู่กันหมดแล้ว
อยู่ไม่ได้ ใช่ของของผมก็เหมือนกันของผมก็เหมือนกันดาวที่ซื้อให้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือเป็นเมืองของเขาหมดแล้ว เหรอ
แต่เชื่อนะผมมันอย่างที่บอกจริงๆจักรวาลมันใหญ่มากอะมันอาจจะมีอะไรก็ได้ไง
อืมใช่ ที่เรายังไม่รู้
อืม
จริงครับ
อ่าคุณทำอะไรเป็นอย่างแรกเจอผี
หนี ผมวิ่งก่อนเลยไปก่อนเลยผมอยากรู้พี่มากเลยผมคาดหวังนะเนี่ยผมอยากรู้
ไม่ไม่เจอผีเหรอ
เออพี่ทำเลย
พี่หลับหลับใส่
อ่ะ
ไม่พี่เคยพี่เคยพี่เคยเหมือนแบบ
จริงเหรอ
ลืมสลือไม่คือคือเราอากาศว่า พี่คิดว่าไม่ใช่หรอกแบบเราเห็นแบบเงาเงาพี่อะ
อ่ะ
โอเคโอเค
แล้วก็นอนต่อเลย
เออแล้วตื่นมาไม่มีอะไร
จริงเหรอ
ประมาณนั้น อ่าโอเค
อืม
ตำแหน่งอะไรครับ
ผมกองหน้าครับ
ครับผมมาตัวลุกตรงไหนก็ได้กลางก็ได้ปีกก็ได้แต่น้องเล่นหน้าก็ให้น้องเล่นหน้าไปผมผมปั้น
ใช่
ปั้นข้างหลัง
ปั้นมาอืม
ดูดีฮะ
ดูดีมาก
อ่ะยังไง
ซอมบี้ใช่ไหม
ผมว่าผมตาย จริงคือเวลาดูหนังอะแล้วแบบเราเราก็พยายามจะตามมันไปว่าแบบเอ้ยมันทำแบบนี้แบบนี้รอดอะไรเงี้ยผมไม่รอดเลยผมตายอย่างเดียว
อืม เออ
สู้ไม่ไหว
จะสู้ยังไงอ่ะ
อืมโอ้
ไม่น่ารอด
พระเอกเป็นทหารยังตายเลยนั่นแหละ เอาอะไรไปสู้อ่ะ ใช่ไหม
อืมยอมตายด้วย
ยอมยอมผมยอม ชิวค่อยชิวเดี๋ยวนะ
อืม
ครับเอ่อมื้อเย็นวันนี้ผมอยากกินเป็นแบบอยากกินร้านข้างทางบ้างอะเห็นตอนนี้มันเริ่มกลับมาเปิดเยอะแล้วใช่ไหม ผมเมื่อกี้ได้ซัดไก่ปิ้งไปแล้วเดี๋ยวว่าจะไปหาก๋วยเตี๋ยวกิน
อืม
ครับ
อืม
อ่ะคุณอยากกินอะไรเย็นนี้
อืม อิ่มแล้วอ่ะไม่อยากกินอะไร
โอเคตามนั้นครับ
ครับ
อ่ะ
อืม
เอาอะไรครับ
ผมอยาก อ่านใจคนอื่นได้เลยกัน อืม
อืม พี่อยาก ห่อได้พี่เบื่อรถติด พี่อยากบินพี่อยากบินมาตึก
อืม
อืมบินขึ้นบินเข้าชั้นสามสิบ
โอ้โห
ประมาณนี้
อืม
อ่าของผมช่วงนั้นประมาณมสองถ้าไม่ผิดมสองเป็นเป็น touch screen รู้สึกว่าเท่มากช่วงนั้น
โอ้มี touch screen เลยเหรอ
touch screen touch screen
สุดยอด
สี่พันกว่าบาท
โอ้เอาเรื่องนะ
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
สองเดือนหายด้วย จริง
ของผมปสี่ครับปสี่ปสี่
อ่ะคุณคุณ
ไม่ไม่ไม่ ไปก่อนนะทุกคน How did I lose weight? Um, I exercised and I did fasting.
อ่าโอเค
I prefer dogs.
I uh, prefer both.
อืม
ได้ครับถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากๆสำหรับวันนี้นะฮะว่าพวกเราจะไปหรือยังคำตอบก็คืออะไรครับน้องวิน
ใช่ครับ ไปแหละครับ
ครับผมมาเจอกันนะครับ
จะมาตอบคำถามจากแฟนๆนะครับ ดีครับสนุกสนุกมากครับ
น่าสนุก
เรียกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผมได้ร้องเล่นเต้นบนเวทีแบบจริงๆจังๆครับ
อืม อ่า จริงก็คือเหนื่อยแต่สนุกครับเพราะว่าได้ทำอะไรที่แบบไม่เคยทำด้วยอย่างแบบผมอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เต้นก็แบบเอ้ยได้ลองเต้นดูบ้างอืมสนุกดีครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนพวกเราติดตามพวกเรามาตลอดครับ
ครับ ครับ อวยพรแล้วกันขอให้คุณมีความสุขขอให้คุณไม่มีเรื่องทุกข์ใจนะครับและขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงกินอิ่มนอนหลับนะครับ
ขอบคุณเรื่องนะครับ ขอบคุณแทนพี่ไบร์ทด้วยครับ ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราครับ ขอบคุณที่ติดตามพวกเรา ขอบคุณที่เป็นความสุขให้พวกเราครับ
ถ้าอยากไว้ก่อน
น่าจะดาวอังคารป่ะครับ
ไกลไป
อ๋อ
อืม ตอนนี้อยากไปที่สุดอยากไป Great Barrier Reef ครับ
ที่ไหนอะ
ออสเตรเลียอยากไปดำน้ำตอนนี้แบบเหมือนเหมือนเขาปิดไม่ให้ลงไปพอดีแล้วพอมันเปิดใหม่คือเหมือนแบบมันเคลียร์ตอนนี้มันสวยมากเลยคนไม่เข้าไปนานเนี่ยหลายเดือนอยากไปดู
อ๋อ ผมอยากไปไหนก็ได้ตอนนี้ครับ ขอให้มีวันได้ไป
อยากไปเที่ยว
ขอให้มีวันได้ไปครับ ตลอดชีวิตครับ
<laughs> ซูชิไงเปลี่ยนหน้าไปเรื่อย
เนื้อได้ไหม
เนื้อ
เนื้อริบอาย
ชอบคนแบบตั้งใจอะไรสักอย่างในบางเรื่องอะไรเงี้ยมันดูมีเสน่ห์ดีอะเนิร์ดในแบบบางสิ่งอะไรเงี้ย
ของผมก็ไม่ได้มีขนาดนั้นครับ แค่คนที่นิสัยเข้ากับเราได้คุยกันรู้เรื่อง คำว่ารักใช่ไหมครับของผมคือความสุข
เขาว่ารักนะครับคนที่อยู่ข้างๆไม่ว่าจะตอนที่ดีหรือตอนที่ร้ายครับ ไม่มีครับ
เลขห้าครับ
แต่เตะบอลเหรอเตะบอลใส่เบอร์ห้าป่ะ
ฮะ ไม่เบอร์โทรศัพท์ป้ายทะเบียนอะไรต้องมีเลขห้า
อ๋อ อ๋อชอบเลขห้าโอเค
ใช่
หมอผมเรื่องหมอผมได้ยินหมอคำหนึ่ง
ผมเรียกเลือกหมู
เอาไปทำอะไรวะ
เอาไปกินไง
โอ้โห โหดจังอะคือเอาหมูไปแล้วฆ่า
เอาหมูไปแล้วมีหม้อด้วยมีมีด เรียบร้อย
มันโหดร้ายเหมือนกันนะ <laughs> มันดูเป็นการเลือกที่โหดร้ายเหมือนกันนะเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนี่เราใครอีกอย่างหนึ่งครับหมาหมูหมอน
เออหมอนไปหน่อย
หมอน หมอน จับหมอกินไหมล่ะ <laughs>
เขาเคยบอกผมแล้วเขาอยากชื่ออะไรครับ
อืมถ้าไม่ชื่อใบ ต้องเป็นชื่อที่ไม่ค่อยซ้ำคนอื่น ยากจัง ชื่อวินอ่ะมันชื่อวินดีนะวินนี่อ่ะวินนี่ <laughs> คืออะไรวะ
เออคืออะไรวะฉีกเลยนะเนี่ย
ผลไม้อะไรอ่ะ ผลไม้อะไรเรียนเก่งที่สุดเหรอทุเรียนครับ <laughs> อุตส่าห์มีคำว่าเรียน ถ้าเฉลยนะไม่ว้าวนะ <laughs> อะไรอ่ะ
ฮะ
อ๋อครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณ มามานี่มาให้เขาหน่อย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 
ให้เขาหน่อยเหรอ
วิน ไม่เขาเรียกว่าสร้างเสียงหัวเราะแบบว่า
ไม่รู้เออสร้างสีสันนะผมเห็นคนอื่นเครียดๆไม่ค่อยได้
อ่าแบบ อืม
ผมว่าพี่ไบร์ท
น่าจะน้องไม่ค่อยแบบซื้อเสื้อผ้าอะไรเท่าไหร่แต่ผมผมจะแบบชอบไปดูเสื้อผ้าบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงหลังก็ก็มีบ้างแล้ว
มีบ้างเพราะว่าเริ่มเริ่มมีงาน
เริ่มต้องใส่เริ่มต้องใส่
เริ่มใช่ใช่เริ่มมี
เริ่มต้องใส่ต้องให้กูช่วยอีกรอบ <laughs> นะเริ่มต้องแบบว่ามีการเออ มีคนแบบสนใจ
ออกไปเจอผู้คนมากขึ้น
สนใจการแต่งกายของเราเราก็ต้องใส่ใจกับการแต่งตัวมากขึ้นครับ
ใช่
ผมอยากลองไปออกกำลังกายอ่ะผมอยากรู้ว่าแบบเขาได้กันประมาณไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนผู้หญิงเขาจะมีความอ่อนตัวกว่าเราป่ะแต่แรงเราเยอะกว่าไงเราอยากรู้ว่าเออถ้าเราไปเล่นสมมติไปเตะบอลในร่างผู้หญิงหรือไปต่อยมวยในร่างผู้หญิงเราจะแบบเออได้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม อืม ผมก็อยากไปแบบใช้ชีวิตแบบผู้หญิงเลยแบบที่ผู้ชายไม่ได้ทำเช่นไปไปเออสปาเล็บทำเล็บอะไรพวกเนี้ย
อืม ทำเล็บอย่างเงี้ยเหรอ อ่า
ผมช่วยเด็กเรื่องเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าแบบผมสงสารนะผมชอบเด็กอ่ะ
ก็คงเป็นใครที่รักผมผมช่วยหมดอะ <laughs> สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับรู้ว่าเหนื่อยแหละแต่ว่ามันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เรียนจบแล้วก็เดี๋ยวจะได้ทำงานได้อย่างที่ชอบอดทนตอนนี้เราจะได้ได้อนาคตแบบที่เราอยากได้
อืม สู้ๆครับถ้าเหนื่อยหรือท้อก็ดูหน้าพี่ใบหน้าผมเป็นกำลังใจให้
ช่วยใช่ไหม
ช่วยครับ
โอเค
ครับก็พี่ผมก็เป็นคนน่ารักครับดีครับ แล้วก็
น้ำเสียงดูประชด <laughs> นิดนึง
อ๋อเล่นเขาเป็นคนคนคนดีครับแล้วก็เป็นคนตั้งใจเวลาทำงานทำอะไรเงี้ยคือเขาจะตั้งใจกับทุกอย่างไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่อย่างเงี้ยครับเขาจะเป็นคนที่ทุ่มเทตลอด
อ่า ก็อย่างที่เห็นแล้วเขาเป็นคนน่ารักครับเขาเป็นคนสดใสเป็นคนที่สร้างรอยยิ้มเก่งอ่ะ ก็คือผมก็จะออกจากบ้านเร็วขึ้นครับ <laughs> ผมก็จะมาทำงานเร็วขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้ผมใช้เวลาในการเลือกเสื้อผ้า
เลือกคัดสรรกว่าจะได้ออกจากบ้าน
ประมาณนึงเหมือนกันโอเคว่าไงมาเล่นเกมอะไรบ้างมา
ตอบว่าใบว่าใบรู้จักวินดีขนาดไหน
คิดว่ารู้หลายเรื่องแหละแต่แต่คงไม่รู้หมดหรอก
รู้บ้างยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องรู้
ไม่ต้องรู้ก็ได้ จริงๆส่วนใหญ่อะไม่ได้ซีเรียสเวลาเล่นเกมว่าจะชนะหรือแพ้แต่อยากให้คนดูมีความสุขมากกว่า
และนี่คือคุณไบร์ทวชิรวิชญ์ครับ มาเริ่มเลยดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าใครจะชนะ
เรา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 ทราบเลยไหมว่ามันคืออะไรกูเรากูทราบไปแล้วน่าเป็นมะเขือเทศใช่ไหม ใช่ไหม
อันนี้คือน้ำอะไรให้ทาย
มะเขือเทศป่ะครับน้ำมะเขือเทศไหม Not bad
เกลียดมาก ผมชอบมากเลยครับผม
อ่าป่ายิงฉุบใครชนะได้ถามก่อน
พี่รู้หรือเปล่าว่า ตั้งแต่ประถมเนี่ยผมไม่ชอบเล่นบอลมาก
อืม อืม
แล้วผมก็ต้องไปซ้อมบอลใช่ป่ะ
อืม
มีวันหนึ่งอ่ะผมใส่รองเท้าคู่หนึ่งไประหว่างที่ผมซ้อมอ่ะผมก็ลื่นแล้วพี่เชื่อว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ขาผมหักพี่
เออ
นั่นแหละ
ผมไม่เชื่อ
ตอบเลย
เออตอบเลยไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ทำไมถึงไม่เชื่อ
ไม่รู้ผมคิดมาจากบ้าว่าข้อแรกว่าจะไม่เชื่อ
และเฉลยก็คือ
จริงไม่จริง
ไม่จริงอ่ะพี่ ความจริงนะฮะขาผมไม่ได้หักแต่แขนผมมาหัก
เออ อ๋อแขนหักไม่ใช่ขาหัก
แขนหักใช่
เด็กๆเหรอประถมป่ะ
ประมาณปสาม
อืม
ประมาณนี้ครับ
คือเคยเห็นใช่ไหมในรายการตัวแล้วอ่ะอันนั้นน่ะเป็นการแต่งหญิงครั้งแรกของกูเลยเลย
อืม
เชื่อป่ะ
เชื่อ
อืมถูกครับ
<laughs> เชื่อผมจำได้ว่าเขาเคยพูดอันนี้
ใช่มันมีสัมภาษณ์มันมีสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
ใช่ใช่
ในสัมภาษณ์อะผมพูดว่าแต่งที่นั่นครั้งแรกครั้งเดียว
เขาพูดว่าครั้งแรก และครั้งเดียวและจะเป็นครั้งสุดท้าย
<laughs> ผมก็เลยเห็นคำถามผมก็เลยแบบเออข้อนี้งั้นให้ให้มันเถอะ
ผมจะความเท้าความเท้าความเท้านะครับพี่
เท้าความ
ขอบคุณครับ ก็คือ
เชื่อ
ยัง
อ๋อครับพี่
พี่เชื่อป่ะว่าในชีวิตผมเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ผมแบบ เพิ่งมากินเยอะแล้วผมก็กินแบบ
ช่วงไหนช่วงไหน
ช่วงตอนประถมที่แบบว่าไปไป
อ๋อไม่เชื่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 อละ
ยังไปอังกฤษ
ไม่ไหนกูตอบเลยไม่เชื่อตอบเลยจะตอบแล้วตอบแล้วไม่ฟังแล้วตอบไม่เชื่อ
ยัง ฟัง
ไม่เชื่อเซนส์บอกผมรู้ไม่จริงหรอกได้กลิ่น ได้กลิ่นว่าเป็นแบบได้กลิ่นคนโกหก ใช่ไหม
ใช่
เออเห็นป่ะรู้ผมได้กลิ่นผม
ความจริงเหรอครับ
เราเคยหนักมากสุดเท่าไหร่
แปดสิบ ตอนอยู่
ไม่ไม่ปอไหมประถมหนักแปดสิบนี่มันเด็กยักษ์แล้วนะ
ตอนอยู่ม อะไรมสี่มั้งพี่
อืม เด็กๆมีครั้งหนึ่งคือ ก็รู้ว่าแบบนี่ไม่ชอบเป็นเป็นคนไม่ชอบแบบเข้าค่ายเข้าอะไรอยู่แล้วใช่ป่ะเคยทะเลาะกับแม่หนักเลยเด็กๆแม่จะให้เข้าไปเข้าค่ายธรรมะตีกับแม่ เชื่อป่ะ
ไม่เชื่อ
อืมเรื่องจริง
อืม นะ
เรื่องจริงครับ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ ตุลา
ไม่ก็มันคือจริงๆอ่ะผมไม่ใช่แค่ค่ายธรรมะผมเป็นคนไม่ชอบเข้าค่ายอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นค่ายลูกเสือค่ายอะไรก็ตามคุณไม่ว่าแบบจะให้ไปค่ายอะไรผมจะตีกับแม่เป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
เป็นคนหัวร้อนปะ
มันก็ไม่ได้หัวร้อนหรอกแต่เราแค่แบบ
พี่ยังจะ
แค่ไม่ตอบแล้วตอบแล้วไม่ฟังแล้วตอบไม่เชื่อแค่แบบ
ฟัง พี่ยังจะพี่ยังจะ
ไม่ไปอ่ะก็ก็ไม่ไปอ่ะเออดื้อดื้อดื้อแต่ไม่ไม่ได้โกรธอะไรคือไม่ได้โกรธคือสมมติคุยกับแม่อย่างเงี้ยแบบไปไปนะ อืมไม่ไปประมาณเนี้ยจะประมาณเนี้ย ไม่ไม่ชอบไม่ชอบมุกห้าบาทสิบบาท
อะไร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 ต่อไป
อะไรอ่ะปลาร้าเหรอ
ปลาร้า
ใช่ไหม
ก็แย่แล้ว
เหมือนปลาร้ามากเลย
อยากดมไหมอยากลองดมไหม
อ่ะลองดูดิมันคืออะไร
โอ้ยชอบกินมากเลยเด็กๆชอบให้แม่ชงให้กินผมชอบชอบกินมากเลย
ชอบ พี่เชื่อป่ะ
ว่า
ว่าผมเนี่ยไปค่ายธรรมะมาแล้วสามครั้ง
อืม ฮะแค่นี้
แค่นี้เลย
ไม่เชื่อไม่หรอกคือวันนี้มึงหน้าตามึงขี้โกหกกูอยากจะตอบไม่เชื่อทุกข้อด้วยซ้ำจริงๆแล้ว <laughs> มันแบบมันดูสนุกที่ได้แบบมันดูอยากแกล้งผมมาหลายหลายทีแล้วอะผมว่าวันนี้มันน่าจะเล่นผมนะ ผมเลยไม่เชื่อ
จริงครับเรื่องจริง
เฮ้ยไม่รอกล้องอะไรเลย
คือดนตรีสากลน่ะพี่เล่นกีตาร์เล่นกลองอะไรเงี้ยเป็นใช่ไหมจริงๆพี่ expert ขลุ่ยมากๆเลย
อะไรนะ
ขลุ่ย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 รู้จักขลุ่ยไหมมึงเคยเรียนไหมขลุ่ยอะ เชื่อไหม
expert ตอนไหน
เด็กๆใช่
ประถมใช่ไหม ไม่เชื่อ
อืมใช่
อะไรใช่นี่คือจริงหรือไม่จริง
ไม่จริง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 
อ๋อ พี่เชื่อป่ะ ว่าผมอะ เคยอึราดแล้วผมอะ เก็บเอาไว้ในกางเกงอะตั้งแต่ตั้งแต่เย็นเลยนะจนถึงบ้านไม่มีใครรู้ เชื่อ
ไม่เชื่อครับ
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยคิดอีกทีไม่เชื่อหรอ
ไม่เชื่อ อืม
อ่า
เป็นไง
เค็มดิถามได้เปรี้ยวมั้ง
คือมันเป็นเรื่องเรื่องจริงครับคือตอนนั้นนะผมอึราดนั่นแหละอึราดในห้องแล้วแบบอายมากไม่อยากให้ใครรู้ไม่อยากให้เพื่อนรู้เลยเพราะแบบถ้าเพื่อนรู้ปุ๊บโดนล้อโดนล้อแบบยาวแน่นอนก็แบบพยายามแบบนั่งอย่างเงี้ย พยายามขับขยับตัวให้น้อยที่สุด
ตอนตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ประมาณปสอง
อืมแสดงว่ารายการก่อนมันโกหก
ทำไมอ่ะ
มันเคยโกหกว่าโอ๊ยฉี่ราดอืดราดไม่มีปกติก็ก็ทั่วไปอะพี่ตอนเด็กๆที่เขาอืดราดกันอะโตๆไม่มีเลยครับ
โตโตเหรอ
ปสองเนี่ยโตแล้วปสอง
โตโต
ปสองเขาไม่อืดราดกันแล้วมึง
เออ ยังมีเพื่อนอืออยู่เลยแต่ต้องไม่เป็นเราไงคือเราอายมากเรายอมไม่ได้เลย
พกขี้ไปกลับบ้าน
พกกลับบ้าน
แล้วไงแล้วคือแม่บอกแม่ไหมหรือว่าหรือว่า
ไม่บอกด้วยตอนแรกคือไม่กล้าบอกแม่ไม่กล้าบอกใครเลย
คลีนเองเหรอ คลีนเอง
ผมเดินขึ้นบันไดเว้ยก็เดินแบบคือมันต้องก้าวอะทีนี้มันต้องมีการก้าวใช่ไหม
มีมีรูมีช่องเหรอ
มันมีไหลลง
ไปมีทะลุช่องเหรอ
ไหลลงมาตามขาผมเลยแล้วแม่ผมหันไปมองเห็นผมพอดีว่าวิน เลอะอะไรอะลูกเท่านั้นแหละรู้เรื่องแม่รู้เลยแม่รู้ความจริงละผมว่า ให้แม่คลีนให้จบ จบนะฮะอย่าไปบอกใครนะฮะ รู้กันแค่นี้พอ
คือเด็กๆอ่ะด้วยความแบบเป็นเด็กเรียนมากอะไรเงี้ยกิจกรรมที่ทำอีกอย่างหนึงก็จะเป็นเล่นเกมคือเล่นเกมหนักเวลาไม่อ่านหนังสือจะเล่นเกมอะไรเงี้ยเป็นช่วงหนึ่งที่แบบติดดอทหนักๆอ่ะ
อืม
พี่ได้นอนวันละไม่เกินสามชั่วโมงแบบหลายอาทิตย์เลยช่วงนั้นเชื่อป่ะ
ช่วงมัธยมเหรอ
มัธยมมัธยม
เชื่อ
อืมไม่จริง
ไม่จริง
ไม่แต่กินง่ายแต่ว่ารถน้องชอบกิน ใช่ไหมไม่ก็ติดเกมแหละเด็กติดเกมแต่แบบมันเป็นพวกก็ชอบนอนมากกว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อดหลับอดนอนอะไร
พี่เชื่อป่ะ ว่าผมอ่ะ เคยเอาเงินเก็บตัวเองอ่ะไปซื้อของราคาเกือบครึ่งแสน
ไม่เชื่อ อ่ะกูกินแล้ว ไม่เชื่อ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 ผมว่าน้องไม่น่าจะเป็นคนใช้เงินอะไรขนาดนั้นไม่รู้นะแต่ไม่รู้มันซื้ออะไรไงไม่รู้ว่าของสะสมที่มันว่างคืออะไรอะไรเงี้ย
และนั่นคือคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผม
ไม่ซื้อฮะ
ไม่ซื้อดิ
เออผมว่าเออเคยคุยกับมันอยู่แล้วว่าแบบ
ผมเป็นคนไม่ค่อยใช้เงินอยู่แล้วพี่ เออ
เคยถามว่าแบบเออปกติแบบเออบอกว่าไม่ไม่ผมแบบไม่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 ฟุ่มเฟือยกินอย่างเดียวความฝันแรกในชีวิตที่อยากเป็นนักบินอวกาศเชื่อหรือไม่เชื่อ
ปกติใช้เงิน ฟุ่มเฟือยเรื่องเดียวอะ
โหยากอะใครจะไปรู้
ความฝัน สมัย ประถมใช่ไหม
ไม่ใช่
สมัยมัธยม
ไม่ใช่
สมัยอนุบาล
ใช่
เชื่อครับ
ผิดครับ เด็กๆอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ก่อน กินได้วิตามินซีช่วงนี้ กันโรค ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวลองกินแบบไม่เปรี้ยวหวานหวานหวานอ่าเห็นไหมไม่เปรี้ยว เอา
ต่อ
พี่เชื่อป่ะ ว่าวันเนี้ยผมใส่บ็อกเซอร์สีขาว
ถ้าเป็นคำถ้าไม่ใช่อีน้ำเนี่ยกูตอบไม่คิดเลยนะ
คำตอบของคุณคือ
กระดิ่งก่อน
ไม่เชื่อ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  มึงมึง
ถูกครับพี่ถูกถูกถูก
เออ แค่นั้นแหละไม่มีใครมาให้มึงถอดกางเกงให้ดูหรอก
แต่นี่ไม่เชื่อ
สัตว์เลี้ยงตัวแรกในชีวิตพี่คือหนูแกตบี้
มันคืออะไรอ่ะ
หนูตัวใหญ่อ่ะหนูที่มันหนูตัวเนี้ยหนูแกตบี้อ่ะหนูแบบ
ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงอยู่ใช่ไหม
ใช่
มันตายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ รายการเนี้ย
ไม่เชื่อ
อืมไม่จริง ทุกอย่างเป็นเรื่องจริงเลยเว้ยแต่กูเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์แบลนั้นอีก
ทำไมทำไมถึงเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์เล่าให้ฟังหน่อย
ไม่เราไม่ชอบเลี้ยงสัตว์ฉลาดฉลาดเรารู้สึกว่ามันจำเราได้แล้วเราไม่อยากไม่อยากให้มันรออะไรเงี้ยอยากเลี้ยงสัตว์ที่จำเราไม่ได้ อืมจะได้ไม่มานั่งรอเราไปเรียนหรืออะไรเงี้ย
พี่เชื่อป่ะว่า สาเหตุที่ผมกลัวสัตว์อ่ะเพราะว่าตอนเด็กอ่ะ ผมเคยโดนแมวกัด
คนเรามันจะกลัวสัตว์มันไม่ได้กลัวเพราะโดนแมวกัดครั้งเดียวหรอก มึงตอบว่าเชื่อกูก็ไม่กินกูไม่เชื่อ
เพราะนั่นคือคำตอบที่ ถูกครับ
อืม คนอะไรมันจะกลัวสัตว์ทุกชนิดเพราะโดนแมวกัดโดนแมวกัดก็กลัวแมวมันกลัวอะไรสัตว์ทุกชนิดมันไม่ได้กลัวสัตว์มันกลัวสัตว์ด้วยเหรอ
ไม่รู้เว้ย กลัว
ก็ไม่ได้กลัวทุกชนิดว่ะ
ยกเว้นแบบหมาใจดีอะไรเงี้ยไม่กลัว
อืม
หมาแบบพันธุ์โกลเด้นอะไรเงี้ย มันดูใจดี
ไม่ก็ก็แปลว่าเราไม่ได้กลัวสัตว์ทุกชนิดไงเราก็ยังแบบเล่นกับสัตว์ได้ใช่ปะล่ะ
ก็กลัวนะ ไม่พี่ถ้าผมเจอหมาแบบอย่างเงี้ย
ผู้ชาย
ก็กลัว
ชงให้เป็นผู้ชายผู้ชายรักสัตว์แล้วไม่เอาด้วยเลย
ไม่เอาไม่เอาเรื่องนี้ไม่ยอม
เด็กๆพี่เรียนเก่งมากเก่งมากจนแบบเรียนในห้องไม่ได้ครูเขาเลยจับพี่ไปเรียนแยกคนเดียว เชื่อป่ะ
แยกคนเดียว
แบบแยกแยกต้องแยกห้องเรียนอ่ะต้องไปเรียนแบบนอกระบบอ่ะไม่ได้เรียนกับชาวบ้านเขา
ขนาดนั้นเลยเหรอสมัยไหน
อืม ประถม
ประถมเหรอ ไม่เชื่อ
ให้ตอบอีกที
ไม่เชื่อ
คำตอบคือ
เรื่องจริงครับ
อ่าแม่ตามครับ
คือเหมือนแบบว่าโรงเรียนเขาเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะซีเรียสกับการแข่งขันวิชาการอะไรเงี้ยเขาก็จะมานั่งดูว่าเด็กคนไหนที่แบบ เรียนเก่งเขาก็จะแยกห้องเลยจับเรียนแยกไว้แข่งอย่างเดียวคือก็คือไม่ได้เรียนในห้องกับเพื่อนก็จะมีแบบเป็นกลุ่มสามสี่คนแบบสมมติวิชาเลขก็จะเป็นกลุ่มนี้วิชาวิทย์กลุ่มนี้วิชาอังกฤษกลุ่มนี้ที่เราจะต้องโดนแยกเพื่อส่งไปแข่งอะไรเงี้ยแต่นี่แบบเด็กๆพอเรียนได้หลายวิชาก็เลยเหมือนแข่งทุกวิชาก็เลยไม่ได้เรียนเลยไม่ได้เรียนในห้องอ่ะคือวันๆคือแบบตื่นเช้ามาคนอื่นเข้าแถวอีนี่แยกไปเรียนแล้ว อะไรเงี้ย
เชีย
ไม่ได้อยู่ในห้อง
เฮ้ย เดี๋ยวผมจะกินสไตล์แบบพี่ไบร์ทคือแบบกินแล้วไม่แสดงสีหน้าไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น
มึงต้องอย่างนี้ด้วยโอเคด้วยโอเคให้กล้องด้วยโอเคด้วยโอเคด้วย ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มมุมปากนิดนึง ครับผม
เฮ้ย
แม่
การแข่งขันครั้งนี้เป็นไงคะ
ดีครับดีฮะดี ชอบครับ ก็ขอบคุณที่ชื่นชอบนะ
เฮ้ย
หืม
นะ
การแข่งขัน
อ๋อพวกเราก็สนุกแหละอยากให้คนดูสนุกด้วยครับ
มวนทองครับ
ครับผมสำหรับช่องทางการติดตามนะครับก็ตามที่เราขึ้นด้านล่างนี้เลย
<laughs> นอกจากนี้เราจะเรายังมี channel ของเพราะเราคู่กันใน ไลน์ ที วี ด้วยครับฝากกด
ครับ
Subscribe แล้วก็กดติดตามกดเป็นแฟนใช่ไหมครับครับผม
ครับ ครับ เพราะในนั้นเราก็จะมีทั้ง มี behind the scene ด้วยเพราะ behind the scene เราก็จะลงใน
เอ้ยเออใช่มี behind the scene
ไลน์ ที วี ก็ไปติดตามทางช่องทางนั้นได้เลยครับ
ใช่ ครับ
แล้วก็ยังมีเพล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 งครับมีเพลงติดกับของพี่แม็กเจมานะนะครับซึ่งมีพวกเราสองคนอยู่ใน
ว่าเพลง
เอ็ม วี ด้วยแล้วก็ยังมีเพลงขั้นกูซึ่งขับร้องโดยผมเอง
ครับ
ครับผมซึ่งก็มีเราสองคนอยู่ใน เอ็ม วี
ครับ
ครับผมก็ฝากด้วยครับบ๊ายบาย
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำก่อน